สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมการแยกกอหรือระเบิดกอของเอ่อบุษราคัมด่างชมพูกอนี้อะค่ะ เพราะว่า แตกกอแน่นๆแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เลยจะมาแยกวันนี้จะแยกเพื่อทำจำนวนค่ะ เนี่ยค่ะ ขั้นตอนแรกก็จะแยกต้นเล็กออกก่อน แล้วก็จะปลูก ต้นแม่ของเขาอะค่ะ ลงเข่งค่ะ จะเอาแม่เขาลงเข่ง ซึ่งวิธีการแยกก็ง่ายๆค่ะ เพราะว่า เอ่อ กระถางนี้รากเขาล้นๆแล้วค่ะ อยู่แน่นแล้ว นี่ค่ะ ดูรากทะลุกระถางค่ะ ทำก็โดยการเอาต้นเขาออกจาก กระถางนี่แหละค่ะ เพราะว่าไม่ต้องกลัวว่า อ่า พุ่มเขาจะแตกหรือว่าดินในกระถางนี่จะแตก เพราะว่าส่วนใหญ่จะมีแต่ ราก ก็จะแยกทำการแยกต้นเขาออกจาก ต้นลูกออกจากต้นแม่ค่ะ ลืมหยิบมีดมาซะอย่างนั้น นะคะก็ เอา ดินออกจาก ปากกระถางหน่อย เพราะว่าที่เราเพิ่มดินไปใหม่ก็เพิ่มได้แต่ ด้านบนค่ะ เพราะด้านล่างเนี่ยเขาเอ่อดินดินหมดแล้ว นี่ค่ะ หืมแน่น เพื่อจะไม่ให้ต้นเขาช้ำอะค่ะ เดี๋ยวกุยดินออกก่อนค่ะเนี่ยค่ะ พยายามให้ เอ่อรากเขาช้ำน้อยที่สุดอะค่ะ นี่จะแยก ลูกเขาออกเพื่อเอาต้นแม่เนี่ย ปลูกลงเข่งค่ะ ต้องพึ่ง ต้องอาศัยเครื่องทุ่นแรงค่ะ จิ้มลงไปเลย แยกแม่แยกลูกซะหน่อย นี่ ต้นหนึ่งได้มาแล้วรากติดเต็มเลยค่ะ หนึ่งต้น มาก่อน ทาแผลไปด้วยเลย ทาแผลให้แม่ไปด้วยเลยค่ะ เอาออกไปเลย นี่หน่อที่สองค่ะ หน่อที่สองที่ต้องการเอาออกค่ะ เสียงลั่นใช่ไหมคะ แยกแม่แยกลูกซะหน่อย นี่หน่อที่สองค่ะ นี่ความด่างความสวยของเขาค่ะ หน่อที่สอง ทาแผลให้แม่หน่อย หน่อที่สามค่ะ แยกออกเลย นี่ค่ะ หน่อเนี่ย ใหญ่เท่ากับต้นแม่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่หน่อที่สามค่ะ ทาแผลให้ต้นแม่เขา หน่อที่สี่ นี่หน่อที่สี่ค่ะ เล็กลงหน่อยค่ะ หน่อที่สี่ และหน่อที่ห้าค่ะ โอ้หน่อที่ห้าได้รากมาน้อยค่ะ แต่ก็ติดรากค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการปลูกต้นแม่ของเขาลงลงเข่งค่ะ ก็เหมือนเดิม จะเป็นการปลูกต้นแม่เขาลงเข่งค่ะ นี่เข่งที่เราไซส์ที่เราต้องการก็รองก้นด้วยกาบมะพร้าว แล้วก็ อุไรสวนไม้มงคลเนี่ย การย้ายไม้ลงเข่งเนี่ย ก็จะใส่วัสดุ ที่ไม่ย่อยสลาย แต่ถ้าใครมีถ่านก็ใช้ถ่านได้ค่ะ แต่นี่ทางเราไม่มีถ่าน เราก็ใช้กาบมะพร้าวใส่ในกระถางที่ รับรองว่ากระถางต้นนี้ไม่ยุบค่ะ แม้วัสดุปลูกจะยุบหรือย่อยสลายไปเนี่ย กระถางก็จะยังคงอยู่ที่เดิม เพื่อเป็นการรองก้น ต้นบุษราคัมที่เราต้องการเอาลงเข่งนะคะ ก็จะใช้แบบนี้เอาอันนี้ไปรองก้นต้นบุษราคัมอีกรอบนึงค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เอา ดินที่เราใช้จะปลูกเนี่ยค่ะเทลง เทลงรองก้น แล้วก็เอาบุษราคัม ต้นแม่ที่เราเอ่อเพิ่งแยกลูกเขาเนี่ยค่ะ ลงปลูกค่ะเนี่ยค่ะ โดยที่ ให้กระถางเล็กที่ค้ำต้นไม้ไอ้ต้นบุษราคัมเราอยู่เนี่ยถ้าวันวันใดวันหนึ่งวัสดุปลูกที่เราใช้หรือดินยุบลงเนี่ย ต้นบุษราคัมเราก็จะยังอยู่ที่เดิมเพราะว่ามีกระถางเล็กค้ำอยู่ค่ะเขาก็จะไม่ยุบตามวัสดุปลูกที่ยุบลงไปด้วยอะค่ะ ก็ทำให้เรามีช่องว่างสำหรับให้รากเขาเจริญเติบโตแล้วก็ช่องว่างสำหรับการเติมดินเมื่อเวลาวัสดุปลูกยุบลงอย่างเงี้ยค่ะ ต้นไม้เขาก็อยู่ที่เดิมแล้วก็ ไม่ไม่ยุบลงไปกับดินหรือวัสดุปลูกที่ยุบลงไปด้วยเพราะนั้นเราก็เติมแค่ดินลงไปได้เลยค่ะ เพราะว่าต้นไม้เขาก็ยังอยู่ที่เดิม นะคะ ดินที่ใช้เนี่ยเป็นดินใบก้ามปูแต่ว่าเป็นดินชนิดที่ว่าใบก้ามปูเยอะเราจึงไม่จำเป็นต้องผสมใบก้ามปูเพิ่มค่ะเนี่ยค่ะ จะเป็นดินที่มีใบก้ามปูเยอะอยู่แล้วค่ะเป็นใบก้ามปูเก่าค่ะนี่ค่ะก็ต่อไปขั้นตอนก็เป็นการปลูกต้นเล็กเพราะว่าต้นเล็กเคยต้นลูกเขาหน่อเขาเคยปลูกให้ดูแล้วค่ะนี่ก็จบขั้นตอนการ แยกกอแยกหน่อของบุษราคัม เมื่อปลูกต้นแม่เสร็จแล้วก็มาต่อด้วยต้นลูกค่ะ ต้นลูกก็เช่นเดิมค่ะทาปูนค่ะ ทาปูนแดงค่ะที่แผลค่ะเนี่ยค่ะ ทาที่แผลจนเสร็จ ทุกต้นนะคะ แล้วก็ทำการปลูก เอาไปแช่น้ำหรือเอาไปใส่ถุงอบ ก็เป็นขั้นตอนที่ จบและเสร็จสิ้นค่ะ นี่ก็จะให้ดูแค่ การปลูกต้นลูกค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นแม่เขาปลูกเสร็จแล้วเตรียม ที่วางที่อะไรเรียบร้อยแล้วก็มาต่อด้วยต้นลูกค่ะ รากก็ขาดหอมค่ะกลิ่นหอมมากรากที่ขาดหรือแผลที่ที่เขาเขาเป็นเนี่ยค่ะส่งกลิ่นหอมค่ะ อ่า รองก้นกระถางด้วย ขุยมะพร้าวกับเอมะพร้าวสับ ชิ้นกลางเนี่ยค่ะ ตามด้วยดินปลูกค่ะ ต้นนี้เอ่อ รากเขาจะติดน้อยกว่าเพื่อนแต่ก็ติดรากค่ะเพื่อนๆเขารากเยอะ นี่ค่ะ ค่ะต่อไปก็ทำเหมือนกันนี่แหละค่ะ รองก้นด้วย กาบมะพร้าวสับค่ะ แล้วก็ตามด้วยดิน เนี่ยต้นนี้ก็รากติดเยอะค่ะเนี่ยค่ะ กาปูนเขาทิ้งไว้จนปลูกต้นแม่เขาเรียบร้อยลงเข่งเรียบร้อยแล้วถึงมาปลูกต้นลูกค่ะ เนี่ยค่ะ ดินที่ใช้ปลูกก็เป็นดิน ผสมใบก้ามปูเหมือนกันกับที่ใช้ปลูกต้นแม่ค่ะ เห็นบางบางสวนบอกว่า ใช้ ปลูกด้วยทรายเหมือนชำทรายอย่างนั้นนะคะก็ว่ารากก็เดินไวแต่ว่าทางสวนเราเลือกที่จะใช้เพราะว่าเราเคยปลูกมาแล้วใช้ดินผสมใบก้ามปูนี่ก็โอเคใช้ได้เหมือนกันค่ะ ไม้เพราะเขาติดรากมาอยู่แล้วอะค่ะ ใช้เวลาพักฟื้นก็ประมาณเดือนละค่ะ ปลูกใส่กระถางเล็กไปก่อน พอเขาแทงยอดใหม่มาอะไรมาประมาณเดือนกว่าๆก็จะเปลี่ยนใส่ กระถางใหญ่หรือใส่เข่งได้เลยค่ะเพราะว่าต้นพวกนี้สามารถที่ตั้งเป็นต้นแม่ได้เลยถ้าเขาตั้งตั้งตัวได้แล้วอะค่ะ เขาปรับตัวเขาก็จะเอ่อสักเดือนนึงอะค่ะ ส่วนเรื่องการอบบางบางบางเอ่อบางคนชอบอบ บางคนบอกว่าแค่แช่เอาถาดแช่น้ำก็ใช้ได้ไม่จำเป็นต้องอบก็แล้วแต่ ความสะดวกของแต่ละสวนแต่ละร้านนะเนาะแต่ทางเราสะดวกอบค่ะใส่ถุงอบค่ะไม่มีตู้อบก็ใช้ถุงค่ะถุงใบใหญ่ๆที่ เราเอาไปสามารถใส่ผ้าห่มนวมหรือผ้าผืนใหญ่ๆได้อะค่ะมันจะใช้ถุงขนาดนั้นแหละค่ะ ขนาดยี่สิบหกนิ้ว ยี่สิบสองนิ้วอย่างเงี้ยค่ะ เอาสวมในตะกร้าทีนึงค่ะ นี่ค่ะ ไม้เนี่ยถ้าเราไม่ว่าจะตัดยกยอดหรือว่างัดหน่อเนี่ยถ้าติดรากมาเนี่ยก็จะก็จะใช้เวลาพักฟื้นเอ่อ เร็วหน่อยค่ะ ได้ทั้งหมดห้าหน่อค่ะกอนี้ นี่ค่ะ หน่อลูกก็ต้นใหญ่เกือบจะเท่าแม่แล้วค่ะ นี่ค่ะ สำหรับการต้นสุดท้ายค่ะเนี่ยค่ะความด่างของเขาสวยของเขาบุษราคัมด่างชมพูค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ